ผมเป็นคนเชื่อแฟนเขาพูดอะไรผมก็ต้องทำแบบนั้น หลายคนบอกว่าแอนอรดีคือแยกกันวันเดียวนี่คือเขาไม่กินข้าวเลยนะครับ
ค่ะ
เขาเขาก็กิน บ้านถึงถึงห้างนี้นางน้อยอยู่ผมถามแอนเป็นอะไรทำไมหน้าวันนี้ไม่ดี
ค่ะ
หนูคิดถึงพี่บอยเหรอ วันเดียวห่างกันไม่ถึงแปดชั่วโมง
พี่รอบนี้ไม่ใช่วันเดียวนะ
ยังไงฮะ
สองวัน
โอ้ ส่งคิดฮอดเพิ่นกับพี่ครับ
สองสองวันที่ห่างกันนะคะวันนี้ก็เลยจะรู้สึกเขินยังไงก็ไม่รู้ เขิน
ใช่ไหมล่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
หลายคนบอกว่าแอนอรดีคือแยกกันวันเดียวนี่คือเขาไม่กินข้าวเลยนะครับ
ค่ะ
เขาเขาก็กิน บ้านสิถึงห้างนี้นางน้อยอยู่ผมถามแอนเป็นอะไรทำไมหน้าวันนี้ไม่ดี
เออ
หนูคิดถึงพี่บอยเหรอโอ้ยเดียวไม่ทำ วันเดียวห่างกันไม่ถึงแปดชั่วโมง
พี่รอบนี้